อ่า สวัสดีครับ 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 ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ผัดไทยประตูผีหรือชื่อหนึ่งก็คือผัดไทยร้านผัดไทยทิพย์สมัยนะครับ ประตูผีย่านบ้านผมนะครับนี่ อันนี้คือ ผัดไทย เส้นจันทร์มันกุ้งนะครับผมแล้วก็ของ น้องเมย์ ของน้องเมย์เป็น ผัดไทยกุ้งสดขอดูหน่อยครับนี่ไม่ได้ห่อไข่นะครับเป็นแต่ว่าเป็นไข่ใส่ไข่เฉยๆใส่ไข่ด้วยโอเค เดี๋ยวจะมาลองชิมผัดไทยเส้นจันทร์มันกุ้งณร้านทิพย์สมัยผัดไทยประตูผี กับครูกั๊กศิลปินนี่ครับก่อนอื่นผมเอ้ยผมใส่มะนาวขออนุญาตและช่วยกันยืนด้วย แล้วก็อันนี้ครับ ใส่ด้วยก็คือ ถั่วงอกดิบนะครับผมขอเช็ดมือเล็กน้อยผมจะไม่ปรุงอะไรเลยเพราะที่นี่ผมรู้สึกว่าอร่อยอยู่แล้วแค่บีบมะนาวก็อร่อยอยู่แล้ว คลุกเคล้าเข้ากันเล็กน้อยนะครับ โอเคมา ชิม ผมจะชิม นะครับผมดูมีไข่ด้วยอันนี้ผมเป็น หมูน้ำลายสอเลยเป็นเส้นจันทร์มันกุ้งนะครับใส่มันกุ้งอ่ะดู อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม อร่อย บอกเลยว่าเด็ดมาก ว่างๆมาฮะ มา คนน้อย คนจีนคนชาวต่างชาติตอนนี้ไม่มีนะครับมามาชิมกันที่นี่ <laughs> ครับผมครับงั้นขอจากกันไปกับ การกินผัดไทย แถวประตูผีย่านประตูผีนะครับคือ ผัดไทยทิพย์สมัยนะ สวัสดีครับบ๊ายบาย
Round two.
รอต่อกันเลย
อิ่มแล้วเหรอคะ
อย่างรอจานสอง
ทำแล้ว
รอจานสอง
นี่อัดอั้นเหรอ
อันมา
อยากกินมากี่วันแล้วนะ อยากกินมากี่วันละ
โอ้โห หลายแล้วอ่ะ
สองอาทิตย์
เออตั้งแต่โควิดอ่ะ
<laughs>
ตั้งแต่โควิดอ่ะ ไม่ได้กินอ่ะ ชอบอ่ะ
ชอบ
เออ
มากเลยเหรอ
ชอบชอบกินผัดไทย เส้นจันทร์มันกุ้งต้องเป็นมันกุ้งนะกินกับกุ้งไม่ค่อยชอบนะชอบกิน
เอ้ ย
เส้นจันทร์มันกุ้งมากกว่า ก็ใส่ไข่ก็ทั่วไป
ตอนนี้ก็เลยนั่งรอ
รอเบิ้ลขอสอง ถ่ายถ่ายจริงถ่ายเล่นเนี่ย ถ่ายจริงเหรอ
ดู เกลี้ยงมาก นี่ทำไมทานเกลี้ยงอย่างเงี้ยคะ
นี่ถ่ายจริงเนี่ย
ทานจริง
อ้าว
ทานจริง
นึกว่านึกว่า ถ่ายไหม บอกให้รอเดี๋ยวจะถ่ายตอนที่ที่จานสองมาไม่ไม่ไม่
รอ นี่นี่เขาจะได้ดูว่าคนตั้งหน้าตั้งตารอผัดไทยแบบ รอ มาแล้วอ้าวไม่ใช่
ไม่ โต๊ะหนึ่ง อะไรของคุณเนี่ย
นี่นี่รอคอยมากเลยเหรอ
รอคอยมากจนจนใจจ่อเมื่อกี้ขนาด present เรียบร้อยแล้วนะของเมย์กินเลยนะ
ผัดไทยกุ้งกุ้งสด
ผัดไทยกุ้งสด นี่เส้นจันทร์มันกุ้ง ถ่ายจริงเหรอเนี่ย
นี่นี่ถ้าเลียได้นี่คือเลียแล้วนะสาร
ถ้าเลียก็ได้แฮะ ตลกอ่ะชอบทาน
แน่ อ่ะดูหน้าคนรอ
รอคอย
ติ๊กตักติ๊กตักเมื่อไหร่จะมา
ไม่ตอนตอนแรกก็กินก็แบบ มันละมุนอ่ะมันละมุนจนต้องแบบ ขอขออีกหน่อยนานๆมาทีไงเมื่อเช้าก็ประชุม อ่ะ เลิกก็เที่ยงข้าวเช้าไม่ได้ทาน
แต่ได้ได้ข่าวว่าก่อนหน้าที่จะมาผัดไทยนี่กินข้าวมาแล้วนี่คะ
ข้าวแล้ว
ข้าว ทำไมทำหน้าสงสารนะ
ก็กินก็กินข้าวมาเม
ก็กินมาแล้วไง
กิน
นี่นี่เลยเบิ้ลเลยเหรอ
ก็แบบนี่มันกินมื้อเดียวนะเนี่ยถ้าแบบวันหนึ่งกินข้าวแค่สองมื้อเนี่ยดูที่ซูบลงขนาดนี้ดูเลย
กลับบ้านไปไม่ทานแล้วนะ
ไม่แล้ว
เดี๋ยวจะคอยดู ดูพุง พระอาจารย์บอกว่าอุ้มบาตรแทน รอจนเพี้ยนนะ กินน้ำไปก่อน
โอเค คัดบ้างก็ได้คัดบ้างก็ได้
คอแห้ง อ๋อ คัด คัด อามาแล้ว
ครับอันนี้ฝากเลยนะ
สิ่งที่รอคอย อ่ะ
อ๋อเหมือนเดิมสไตล์เดิม บีบมะนาว สองไปเลย มาสองคูณสองไปเลยแล้วก็ใส่ด้วยนี่มา เหมือนเดิม
โอ้ยน่ากินมากเลย
เหมือนเดิม
ค่อยๆกินเดี๋ยวติดคอ
มีน้ำ เส้นจันทร์มันกุ้ง
เป่าด้วยนะ
อืม อืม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  อืม
คิดว่ามีจานที่สามไหม
อืม พอแล้ว อยากกินมากอ่ะ พอแล้ว
อ๋อพอแล้วเหรอคะ
ปิดคลิปได้แล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับจริงๆมีคลิป อื่นๆอีกเยอะแยะเลยแต่ไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยมีเวลาทำเลย ช่วงนี้ติดเกม
ติดเกมหรือติดอะไร
อืม อืม
อืมอืมอืม
อืมอืม
<laughs> บ๊ายบาย
เลี้ยงเหรอ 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 เลี้ยงเหรอเงินใคร
เงิน เงินหนู
อ่าโอเคอยู่กับใครนะ
อยู่กับหนูไง
อ๋อโอเคโอเคอ่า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 
หนูเป็นคนควักไม่เห็นหรอ
เออใช่ใช่โอเคโอเค
เสียประมาณสามร้อยเพราะว่ามีคนกินสองจาน
อู้เยอะอะไรมาอู้เยอะ อู้นัก อืม